สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามื้อนี้กับพ่อครับผมคือเก่าครับนะโจในช่องโจพรานอุดรมื้อนี้หลังเลิกงานนะถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับนี่ในมาเจอไม้นี่นะเป็นประตูน้ำนะที่มันไหลลงมาก็มาเบิ่งกันเลยว่าเย็นนี้โจพรานอุดรจะมีผลงานไหมนะครับ สวยงามมากไปเดี๋ยวเขาแต่งเบ็ดแล้วก็ ลองดูกันเลยว่าไม้นี้มันจะเด็ดไหมนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผมแดดยังไม่ค่อยมีปานใดนะครับแดดบดเลยเหลือจะฝนจะตกนะเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับผมจะเอาแบบนี่กบบินผ่านอุดรนะครับตัวสีดำนะก็มาเบิ่งกันเลยว่า ลีลามันจะจวดจ้านไหมวันนี้นะ ไปดูกันเลย โอ้โหเอ้ามันของนี่ <laughs> ไป เอาละ ไม้แรกของเราลงไปละ ดูสิ ไม้นี่ไม่เคยมาเลยนะเพราะว่าเฮ้ย อันนี้ไม่เคยมาเลยนะเพราะว่าเฮ้ยกันแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยนัดเดียวครับเฮ้ยนัดเดียวจริงๆ ขึ้นมา ขึ้นมาไอ้น้อง นี่ครับโอ้โหนัดเดียวเลยนะกำลังแบบสาธยายเลยนะครับ ถือว่าแบบ ไซส์งามๆนะครับปลาช่อนโอ้โห อ้วนตับเลยอ่ะดูอ่ะ เต็มปากเลยนะ โอ้โหฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่อง โจพรานอุดรนะครับถือว่ามีผลงานแล้วในเย็นนี้นะครับเดี๋ยวห้องปลดปลาแล้วก็ ใส่ถุงไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมานับแต้มกันเลยเย็นนี้ว่าจะได้กี่แต้มนะครับ ถือว่าเด็ดเลยก็เทยบอก <laughs> สุดยอด นะครับ เต็มคาราเบลแน่นอนนะครับ เอาจะไปกัดไว้ที่ละ โทษที โอ้โหเต็มคาราเบลเลยนะ เอาละทีนี้เราก็ ขังไว้ก่อนนะครับ มา ดูใส่ง่ามนะครับ คนอ้วนเลยนะดูปลาบ่ผอมนะครับ ดูว่าโอเคนะครับปลาไม้นี่โอ้โหไม้แรกเลยนะ ไม้แรกกับไม้แรกนะครับซึ่งผมไม่ได้มาไม้นี่ มันมาบ่ได้เพราะไม้แบบ คล้ายๆแบบ ปลาผักจอบนะครับปลาผักจอบขึ้นเยอะมากนะแล้วมันตีบ่ได้นะครับแถวนี้คือว่าขึ้นเยอะมาก ตีเบ็ดบ่ได้เลยนะ มื้อนี้ได้มีโอกาสออกมานะเพราะว่ารถแมคโครเขาจกเข้าทางออกนะครับก็เลยแบบ มีไม้สวยๆให้ตกนะ มันกัดอยู่เสมานะ เอาเลย ทางตรงบ้างเนี่ย เหยียบลงไป ลมมาเนี่ย เอ้ย ไม้แบบ โอเค ชุ่มจริงๆ ค่อยนะค่อยหมุนมา แบบข้างปลานะ แต่สิ่งนี้ อสุรกายใต้น้ำนะเขมือบเหยื่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่โอ้ยโอ้โหใจง่ายมากนะครับ <laughs> นิดเดียวนะโอ้ เนี่ย แบบโอ้โห คือว่าใจมันได้นะครับ ตัวนิดเดียวนะครับ กัดเต็มคาราเบลได้ตัวดูตัวเหยื่อกับตัวปลา โอ้ บ่ได้ครับบ่ได้ต้องปล่อยครับแบบนี้ ถือว่าโอเคนะครับ ใส่นี่ บ่ได้เลยแต่ว่า ปลานี่ใจง่ายสุดยอดนะครับ นี่เป็นแต้มที่2แล้วนะเดี๋ยวเราจะปลดแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ ตัวนี้บ่เข้าเกณฑ์ว่ะ <laughs> ตัวนี้ต้องปล่อยนะครับ เอา ไป ปลดปลาแป๊บนึงครับผม บ่ยั่งนะไป เอาโอเค ขอบคุณที่มากัดครับผมถือว่าใจง่ายมากปลาตัวนี้ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับสุดยอดเลย แต้มที่2แล้วครับ ไปนะครับแบบ ย้ายที่นะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราย้ายที่นะหลังจากที่ เราได้ไม้นี้นะครับ2แต้มนะแต่ถือว่ามีผลงานนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวหนึ่งนะตัวนึงโอ้โหโคตรใจใหญ่เลยไปเดี๋ยวเราย้ายที่ไปอีกที่หนึ่งนะครับไปเดี๋ยวไปย้ายที่กันเลยมาครับผมหลังจากที่เราได้ย้ายที่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะหน้าประตูน้ำนะตรงนี้ว่าจะมีปลาช่อนบ่ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ เพราะว่า มีเวลาแค่นิดเดียวนะเดี๋ยวก็ค่ำแล้วนะเพราะว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกำลังจะโรยรินลงมาแล้วนะ ไปลุยกัน ช่วงนี้หน้าฝนนะแบบฝนตกบ่อยมากนะครับแล้วก็แบบพายุเข้า บ่อยนะครับ พายุเข้าไต้หวันนะครับ 2-3 มื้อขึ้นหลังนี่ ทำคลิปบ่ได้เลยนะ ต้องเดินคอยเดินนะครับ ตัวหกมากนะเจ้าของสวนเขาจะบ่ถางเลยวะ นี่ต้องแบบ ฟ้าดินลงโทษเลย ดู ก่อนนะครับ ตกก่อนได้เปรียบนะ มีปลาช่อนมาเนี่ย ปลานิ่นเยอะมากนะ โอ้ เจอแล้วครับตัวปลาช่อนนะ นี่ใกล้ๆ เลยเนี่ย กินเหยื่อวะเนี่ย ไม่ตกใจ ไม่ตกใจ โอ้โห เยอะมากปลาช่อน ลองย้ายที่นะครับ เพราะว่าบ่กัดเลย เป็นไรไม่รู้ เป็นไรก็ไม่รู้ มีปลาช่อนมาแถวนี้ โอ้ วิ่งมาจากไหนวะ มีไหม มีเขาไหม บ้าบอ เฮ้ย อยู่ โอ้ย อยู่ครับ อยู่ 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 มาแล้ว โอ้โห พอดีโยนลงแล้ว สงสัยเข้าปากเลยนะเมื่อกี้ ดังตับเลย อื้อหือ โอ้ย หลุด โอ้โห ไปแล้ว โอ้โห หลุดนะ <laughs> เสียดายมาก บ้าบอ มันอยู่ในป่านะ พอดีโยนลงกัดเลย สงสัยกำลังล่อเหยื่ออยู่นะ กัดอีกบ่ ไม่เอาแล้วมั้งนะ มีบ่ มีตัวเดียวบ่ มีตัวเดียวบ่ โยนลงกัดตับเลย โอ้โห โคตรแม่น จะ เฮ้ย กัดแล้ว ส่งสาย ส่งสาย โอ้โห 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 อื้อหือ อื้อหือ อยู่ไกลเลยอะ มีไซครับตัวนี้ อาจจะมีไซนะครับ โอ้ แจ๋วมากเลย ขึ้นมา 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 อุ้ย หลุด โอ้โห โอ้โห หลุดนะครับ บ้าเอ้ย คือว่าแบบมันคาไอ้แบบนี่ครับ ใกล้ๆ เนี่ย แบบป่าผักบุ้งนะ มันงัดขึ้นมาบ่ได้เลยนะครับ โอ้โห หลุดสองตัวเลยตรงนี้ เสียดายมากนะครับ บ่น่าพลาดเลยวะ นึกว่าจะเต็มคาราเบลแล้วนะ โอ้โห ดูใหม่ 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 เฮ้ย กัดวะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย กัดเว้ย กัดนะ โอ้ นึกว่าเป็นปลาช่อนนะ นึกว่าเป็นปลานิลนะเมื่อกี้ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ ดูใหม่นะครับ เป็นมุมจากป่ามานึกว่าบ่แม่นปลาช่อนนะ โอ้โห ลม ลมนะ ลมพัด ใกล้จะฮอดหม่องแล้วแบบ ตกไปหม่องอื่นนะ เฮ้ย ไหลอยู่ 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 เฮ้ย ไปไงวะ ช่อนหรือเปล่าวะ ไหลอยู่ใกล้ๆ นั่นแหละ กัดแล้ว อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย กัดเบาๆ นะ โอ้ พระเจ้า ไม่ใช่นายหรือเปล่า นายกัดเบามากเลย โอ้ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วนะ เดี๋ยวโจพรานอุดรจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็ฝากผลงานของผมด้วยในช่องโจพรานอุดรนะครับ มื้อนี้จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่าฝนเริ่มแฮงขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวจะบ่สบายกัน เดี๋ยวคลิปหน้าโจพรานอุดรจะพาไปไสกะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โจพรานอุดรด้วยนะครับ วันนี้เราได้ผลงานอยู่ที่ 2 แต้ม ปล่อยไป 1 เหลือ 1 ตัวนะครับ แล้วก็หลุดขาดไป โอ้ เสียดายมาก ไปครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีครับผม ฝนตก ฝนตก